สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่หมอนัดชนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่พลังงานแรนดอมความรักนะคะ เกี่ยวกับ พลังงานความรักของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยนะคะ ในช่วง 7-14 วันนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของพวกคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาอัปเดตพลังงานให้ทุกคนรู้กันนะคะ ถ้าตรงก็ เม้นมาบอกกันด้วยนะ ถ้าไม่ตรงก็เม้นบอกกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกๆนะคะ ทุกคนมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้นะคะที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะสำหรับทีมคนคุยนะคะ ไปดูกัน คนคุยเนาะว้าย พวกคุณคุยกันมานานหรือยังคะเนี่ยว้ายตายแล้วบ้าจริง บ้าจริงบ้าจริงบ้าจริง สถานการณ์ความรักที่คุณจะได้เจอนะคะใน 7-14 วัน หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ มีพลังงานเกี่ยวกับ ความอยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ที่คุณจะเจอนะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ย ตอนนี้นะ เขากำลังนะคะ ทบทวนแล้วก็พิจารณาความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะ ไปต่อจนถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายลงหลักปักฐาน เป็นคนสำคัญของกันและกันไปตลอดเลยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะ มันอาจจะดูคลุมเครือ อาจจะดูเหมือนแบบยังไม่ชัดเจนอะไร แต่ว่าเขานะ แอบคิดไว้แล้ว เขาแอบคิดไว้แล้วว่าเขาอะอยากจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจะ ต้องจริงจังชัดเจนนะคะ ทีนี้เขาก็เลยมีการ แอบวางแผนนะ แอบวางแผน แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้บอก เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณนะคะ เพราะว่าเขากำลังคิดทบทวนแล้วก็วางแผนอยู่ เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็มีความ รู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่นะคะ ที่จะใช้ชีวิต ต่อไปด้วยกันนะคะ แล้วก็บางคนนะ บางคู่นะคะ อาจจะได้เลื่อนสถานะนะคะ จากแฟนเป็น แม่ของลูกนะคะ บางคนอาจจะจากคนคุยเป็นแฟนนะคะ